สาเหตุของปัญหามลพิษทางน้ำเกิดจากการระบายน้ำที่ไม่ได้รับการบำบัดลงสู่แหล่งน้ำ โดยน้ำเสียในกรุงเทพและปริมณฑล สองจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ได้รับการบำบัดเพียง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน หรือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำเสียผ่านการบำบัดและไม่ผ่านการบำบัด ไม่เข้าระบบบำบัดน้ำเสียกทม ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน หรือร้อยละ ห้าสิบห้า กรมควบคุมมลพิษเข้าตรวจสอบแหล่งกำเนิดมลพิษ พบว่ามีแหล่งกำเนิดมลพิษที่มีการระบายน้ำทิ้งเป็นไปตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดเพียงร้อยละ สามสิบ น้ำเสียคือของเสียที่อยู่ในสภาพของเหลว รวมทั้งมวลสารที่ปะปนและปนเปื้อนอยู่ในของเหลวนั้น เพราะน้ำเสียคือของเสียที่อยู่ในสภาพของเหลว รวมทั้งมวลสารที่ปะปนและปนเปื้อนอยู่ในของเหลวนั้น เป็นค่าที่บ่งบอกถึงความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำเสียโดยทั่วไปสิ่งมีชีวิตในน้ำจะดำรงชีพได้ดีในสภาวะเป็นกลาง คือ พี เอช ประมาณ หกถึงแปด ถ้าน้ำทิ้งมีค่า พี เอช ไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน อาจจะส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก และอาจไปละลายตะกอนโลหะหนักที่อยู่ในน้ำ ค่า บี โอ ดี เป็นค่าที่บ่งบอกถึงปริมาณออกซิเจน ที่จุลินทรีย์ใช้ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ ถ้าค่า บี โอ ดี สูงนั่นคือมีปริมาณสารอินทรีย์หรือความสกปรกในน้ำมาก แสดงว่าจุลินทรีย์ต้องการออกซิเจนในปริมาณมาก ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ ค่าสารแขวนลอย คือของแข็งหรือตะกอนที่ไม่ละลายน้ำขนาดเล็กที่แขวนลอยอยู่ในน้ำ ถ้าน้ำทิ้งมีค่า เอส เอส สูง อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำ เนื่องจากของแข็งหรือตะกอนแขวนลอย จะบดบังแสงอาทิตย์ที่ส่องลงไปในแหล่งน้ำทำให้การสังเคราะห์แสงของพืชในแหล่งน้ำลดลง ส่งผลต่อการดำรงชีพของสัตว์น้ำ ค่าตะกอนหนัก คือตะกอนขนาดใหญ่ที่มีความถ่วงจำเพาะสูงกว่าน้ำ จะตกตะกอนลงข้างล่างเมื่อน้ำนิ่ง ถ้าน้ำทิ้งมีตะกอนหนักมากเกินไป อาจสร้างปัญหาขัดขวางการไหลของน้ำในท่อ หรือรางระบายน้ำ และอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำได้ เนื่องจากหากตะกอนเกิดการฟุ้งกระจาย จะไปบดบังแสงอาทิตย์ที่ส่องลงไปในแหล่งน้ำค่าสารที่ละลายได้ทั้งหมดคือ ปริมาณของแข็งที่ละลายอยู่ในน้ำ ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เนื่องจากมีขนาดเล็กมาก เกิดจากสารประกอบของของแข็งที่ละลายน้ำ ได้แก่ แร่ธาตุ เกลือ โลหะ หรือไอออนต่างๆ หากมีปริมาณไม่เหมาะสม จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำ และมีผลต่อคุณภาพน้ำที่จะนำไปใช้ทำการเกษตร ค่าซัลไฟต์เกิดจากการย่อยสลายสารอินทรีย์ของแบคทีเรียในสภาวะไร้ออกซิเจน น้ำเสียมีค่าเป็นกรดสูงจะเกิดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือก๊าซไข่เน่า ก๊าซเหล่านี้เองที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นเกิดมลภาวะทางกลิ่นก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์อาจถูกออกซิไดซ์เป็นกรดซัลฟิริกได้ซึ่งทำให้เกิดการกัดกร่อนในท่อหรือคอนกรีตในน้ำได้ ค่า ที เค เอ็น คือปริมาณรวมทั้งหมดของไนโตรเจนอินทรีย์และแอมโมเนียไนโตรเจนอยู่ในโปรตีนของพืชและสัตว์หรือจากกระบวนการของสิ่งมีชีวิตเช่นการขับถ่ายของเสีย น้ำทิ้งที่มีค่าไนโตรเจนสูงจะเพิ่มการเจริญเติบโตและปริมาณของสาหร่ายและวัชพืชน้ำหากมีจำนวนมากเกินไปจะทำให้มีปริมาณออกซิเจนในน้ำลดลงส่งผลให้มีออกซิเจนในน้ำไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำ ค่าน้ำมันและไขมัน Fat Oil and Grease ในน้ำเสียส่วนใหญ่ได้แก่น้ำมันและไขมันจากพืชและสัตว์จะพบมากในน้ำเสียที่มาจากการประกอบอาหาร ไขมันที่ลอยผิวน้ำจะขวางการซึมของออกซิเจนจากอากาศสู่แหล่งน้ำทำให้ปริมาณออกซิเจนในน้ำลดลง ส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำหากสะสมในท่อปริมาณมากจะทำให้เกิดการอุดตันและส่งกลิ่นเหม็น แหล่งกำเนิดมลพิษที่ปล่อยน้ำเสียหรือของเสียลงสู่สิ่งแวดล้อมมาจากที่ใดบ้าง ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้กำหนดแหล่งกำเนิดมลพิษที่จะต้องถูกควบคุมการระบายน้ำทิ้งไว้ทั้งหมดรวม สิบ ประเภท หนึ่ง โรงงานอุตสาหกรรมจำพวกที่สองและสามและนิคมอุตสาหกรรม สอง อาคารบางประเภทและบางขนาดอันได้แก่ อาคารประเภทกและข สาม ที่ดินจัดสรรจัดสรรตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นที่ดินจัดสรรที่รังวัดแบ่งเป็นแปลงย่อยเพื่อจำหน่าย ประเภทกตั้งแต่ ห้าร้อย แปลงหรือเนื้อที่เกินกว่า หนึ่งร้อย ไร่ ประเภทขตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แปลงหรือเนื้อที่ สิบเก้า ถึง หนึ่งร้อย ไร่ ประเภทคตั้งแต่ สิบ ถึง เก้าสิบเก้า แปลงหรือเนื้อที่ต่ำกว่า สิบเก้า ไร่ สี่ ฟาร์มสุกร ห้า ท่าเทียบเรือประมง สะพานปลา และกิจการแพปลา หก สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง เจ็ด บ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง เป็นพื้นที่ปรับให้ขังน้ำได้โดยวิธีต่างๆ เพื่อเป็นการเลี้ยงสัตว์น้ำเค็ม หรือสัตว์น้ำกร่อย ในบริเวณนอกแนวป้องกันน้ำเค็มของกรมชลประทาน ในแนวเขตที่ดินชายทะเลชั้นในของกรมพัฒนาที่ดิน แปด บ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อย เป็นพื้นที่ปรับให้ขังน้ำได้โดยวิธีการต่างๆ เพื่อเป็นการเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อย หรือสัตว์น้ำเค็ม แต่ไม่รวมถึงพื้นที่ตามประกาศของบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง เก้า บ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด พื้นที่ที่ปรับให้ขังน้ำได้ โดยวิธีการต่างๆ เพื่อเป็นการเลี้ยงสัตว์น้ำ แต่ไม่รวมถึงบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง หรือบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อย สิบ ระบบบำบัดน้ำเสียรวมชุมชน ระบบบำบัดน้ำเสียที่กระทรวง ทบวง กรม หรือส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอย่างอื่น มีฐานะเป็นกรม ส่วนภูมิภาค ราชการส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ ที่ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติ หรือพระราชกฤษฎีกา หรือผู้รับจ้างให้บริการจัดให้มีขึ้น เพื่อวัตถุประสงค์หลักในการให้การบำบัดน้ำเสียรวมจากชุมชน ดังนั้นหน้าที่ของเจ้าของและผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษที่ต้องถูกควบคุมการปล่อยน้ำเสียหรือของเสียตามมาตรา หกสิบเก้า มีดังนี้ หนึ่ง ต้องดำเนินการก่อสร้างติดตั้งหรือจัดให้มีระบบบำบัดน้ำเสียเพื่อบำบัดน้ำทิ้งให้เป็นไปตามมาตรฐาน สอง กรณีไม่มีระบบบำบัดต้องจัดส่งน้ำเสียไปบำบัดโดยระบบบำบัดน้ำเสียที่มีอยู่ในเขตท้องที่นั้น สาม และหากในท้องที่ไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียให้จัดส่งน้ำเสียไปบำบัดกับผู้ที่ได้รับใบอนุญาตรับจ้างให้บริการบำบัดน้ำเสีย สี่ เจ้าของแหล่งกำเนิดมลพิษที่มีระบบบำบัดน้ำเสียเป็นของตนเองต้องปฏิบัติตามมาตรา แปดสิบ ตามพรบสิ่งแวดล้อมโดยให้จัดเก็บและบันทึกสถิติรวมถึงสรุปผลการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียตามขั้นตอนต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่ง บันทึกสถิติการทำงานของระบบในแต่ละรายวันตามแบบบันทึกผลการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสีย ทสหนึ่ง สี่จุดสอง จัดทำรายงานสรุปผลการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียตามแบบฟอร์ม ทสสอง เสนอต่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเดือนละครั้งและจัดเก็บบันทึก ทสหนึ่ง เป็นเวลา สอง ปี ณ ที่ตั้งของแหล่งกำเนิดมลพิษตามมาตราที่ แปดสิบ และกฎกระทรวง ด้วยเหตุนี้กรมควบคุมมลพิษจึงมีหน้าที่ในการตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายผ่านการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่พนักงานควบคุมมลพิษอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานควบคุมมลพิษมีดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบสภาพการทำงานระบบบำบัดมลพิษรวมถึงตรวจบันทึกรายละเอียดการทำงานของระบบบำบัดมลพิษหรือเมื่อมีเหตุสงสัยว่ามีการไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติส่งเสริมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ม แปดสิบสอง ในวงเล็บที่ หนึ่ง สอง ออกคำสั่งทางปกครอง ดังนี้ กรณีที่ หนึ่ง ไม่มีระบบบำบัดน้ำเสีย เจ้าพนักงานมีอำนาจตามมาตรา เจ็ดสิบ ออกคำสั่งให้เจ้าของแหล่งกำเนิดมลพิษก่อสร้างติดตั้ง หรือจัดให้มีระบบบำบัดน้ำเสีย กรณีที่ สอง มีระบบบำบัดน้ำเสีย แต่น้ำทิ้งไม่ได้มาตรฐาน เจ้าพนักงานออกคำสั่งให้เจ้าของจัดการแก้ไข ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ซ่อมแซม ระบบบำบัดน้ำเสีย ตามมาตรา แปดสิบสอง ในวงเล็บที่ สอง กรณีที่ สาม การละเว้นไม่ทำการบำบัดน้ำเสีย ลักลอบปล่อยน้ำเสียออกสู่สิ่งแวดล้อม เจ้าพนักงานจะออกคำสั่งตามมาตรา แปดสิบสอง ในวงเล็บ สาม ปรับรายวัน ขั้นตอนการดำเนินการตามกฎหมาย กรณีมีระบบบำบัดน้ำเสีย แต่น้ำทิ้งไม่ได้มาตรฐาน หนึ่ง แจ้งสิทธิโต้แย้ง และแสดงพยานหลักฐานภายใน สิบห้า วัน นับจากวันที่ได้รับแจ้ง สอง ออกคำสั่งทางปกครองให้แก้ไข ปรับปรุงระบบบำบัดมลพิษ จัดให้มีระบบ โดยกำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จ สาม ติดตามตรวจสอบเมื่อครบกำหนดการปฏิบัติตามคำสั่ง สามจุดหนึ่ง กรณีที่ปฏิบัติตามคำสั่ง ยุติเรื่อง สามจุดสอง กรณีไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง จะใช้มาตรการบังคับทางปกครอง หรือปรับรายวัน